การขาเป็นคู่แรกที่จะเปิด ซีรีส์ด้วยเรื่องอะไรยังไงคะ
ครับชื่อเรื่องว่า Bad Roommate นะครับผม
ครับล้วงลับจับเมดครับผม
ใช่ ก็จะเป็นแนวตามสืบเมดของตัวเองนะครับผม
ใช่เป็นเหมือนแบบชีวิตวัยรุ่นที่แบบ roommate อยู่ด้วยกันเพื่อนสองคนอยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสงสัยเกิดขึ้นว่าอีกคนหนึ่งอ่ะมันมีพิรุธอะไร ทำไมทำตัวแปลกๆอีกคนนึงก็เลยตามหา
Character แต่แต่ละคนต้องเป็นอะไรประมาณไหน
character ก็จะเอาจริงๆคาดไม่ถึงว่าว่าว่าจะมาได้ว่าจะได้เล่น character นี้คือจริง ๆ แล้วเนี่ยผมคิดว่าผมเนี่ยจะเป็นคนที่มีอะไรแปลกๆแต่ผมเนี่ยกลับเป็นคนที่สืบซะเองก็เลยจะพลิกแพลงนิดนึงนะครับไม่คาดไม่ถึงแน่นอน
ใช่ ใช่ถ้าเกิดมองจากรูปร่างก็คือผมต้องเป็นคนสืบเขาแน่ๆอะ แต่นี้คือแบบพลิกกลับกันก็ต้องลองมาดูเขาว่ามันจะเป็นยังไงแล้วผลสรุปเขาสืบแล้วมันเจออะไรขึ้นมา
จริงๆถูกจับจิ้นมาตั้งนานแล้วพอได้มาเล่นด้วยกันแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็จริง ๆ แล้วคือในชีวิตจริงก็สนิทกันอยู่แล้วครับผมก็การทำงานก็ มันเลยง่ายขึ้น
ใช่ครับผม
ใช่ใช่
ก็ตื่นเต้นนะฮะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้จะได้เล่นคู่กับพี่จูสักเท่าไหร่ก็มีในซีรีส์ที่ผ่านมาก็สั้นๆแต่แบบทุกคนก็ดูแบบชอบกันก็ดีใจด้วยฮะแล้วพอได้มาเล่นคู่กันตอนนี้ก็รู้สึก ดีเลยฮะ
อันนี้คือตื่นเต้น
ว่าเราเข้ากันง่ายๆอ่ะ
อันนี้คือตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นฮะ
อย่างในเรื่องมันจะมีความฟินความจิ้นอะไรกับเรา
<laughs> ก็
อะไรแค่ไหนคะ
ให้เห็นกันบ้างไหม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอติดตามตัวอย่างใกล้ๆ คืออีก
ใช่
อีกไม่กี่วันสักประมาณสองสามวันเนาะเดี๋ยวตัวอย่างก็จะออกมาให้ได้เห็นแล้วครับผม
อืม
อย่างการถ่ายทำมันต้องเป็นแนวตั้งเรายังไง
คือมันเป็นซีรีส์แนวตั้งเรื่องแรกนะครับผมของของเราสองคนแล้วก็
จิ้นหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับ
อืม
เหมือนของของค่ายเราด้วยนะครับ เราก็จะตื่นเต้นแล้วก็คาดหวังกับกับมันด้วยนะครับ
ใช่
ตื่นเต้นตื่นเต้นคือเหมือนกับ อยากให้มันออกมาดีด้วยนะครับผมอยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ พวกเราสองคนตั้งใจกันอย่างมาก
ครับผม
อย่างในเรื่องมันมีแบบว่าเรื่องการสืบอะไรอย่างเงี้ยครับในชีวิตจริงพวกพี่แบบว่าเคยมีความลับอะไรแบบล้วงความลับกันบ้างไหมครับ
เอาจริงๆก็ก็มีบ้างนะความลับ
เฮ้ยแต่ผมไม่เคยมีความลับกับพี่เลยนะ
ของ เอาจริงเหรอ
เออผมเปิดเผยนะพี่มาตามสืบผมเองหรือเปล่า
เอาเหรอ
ยังไงเนี่ย
<laughs> เอาตัวไปไม่เป็นเลย
โป๊ะเนี่ย
ก็จริงๆแล้วก็ไม่มีความลับอะไรกันหรอกครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าเราเจอกันบ่อย เราทำงานด้วยกันบ่อย แล้วก็สนิทกันมากนะฮะในในชีวิตจริงใช่ครับ
สุดท้ายฝากหน่อยค่ะจะได้ดูเป็นเรื่องแรกเลย
ก็ฝากเรื่อง Bad Roommate นะครับล้วงลับจับเมดนะครับ
ครับผม
รับชมได้วันที่
วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ มีทั้งหมดสามสิบตอนนะครับ ตอนละสามนาทีครับผม มาดูกันยาวๆทั้งเดือนไปเลย
ใช่นะครับผมก็ฝากติดตาม
แล้วก็มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
โอเคอ่ะถ่ายรูป insert หน่อย
พร้อมครับ
สำหรับของเราทั้งสามคน
My Superboss ค่ะ
ยังไงครับพี่เต๋า
ครับผมก็พอได้ยินโปรเจกต์นี้นะครับผมว่าเป็นซีรีส์แนวตั้งแล้วก็ยิ่งร่วมทำกับทาง TikTok ด้วยเราเล่นเราเล่น TikTok อยู่แล้วสามคนนี้นะครับถ้าใครเล่น TikTok จะเห็นอยู่ก็เลยรีบตอบตกลงทันทีนะครับผมเป็นงานใหม่แล้วก็ท้าทายมากแล้วก็อยากทำมากๆเลยครับคือยังไม่รู้ชื่อเรื่องเลยตอบตกลงไปก่อนแล้วครับ แล้วก็ได้ได้ได้น้องส้มมาลีมาเล่นด้วยก็คือเราไม่เคยร่วมงานกันแล้วก็แบงค์ด้วยเงี้ยก็ยิ่งแบบว่าอยากร่วมงานอะไรเงี้ยครับ
character เป็นยังไงบ้างคะแต่ละคน
character เหรอครับ เพิ่งได้ยินมานะครับผมนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายนะเพิ่งได้ยินมาว่าเมื่อเช้าเนี่ยเขาบอกว่า character พี่เต๋านะเป็นผู้ชาย perfect
เออ
แต่ทำบริษัทแฟชั่น แต่เป็นผู้ชาย perfect นะครับแต่ว่าไม่รู้เรื่องแฟชั่น แต่อยากทำบริษัทแฟชั่นครับผม character ประมาณนี้ครับ
ของส้มเป็นเหมือนแบบเด็กจบใหม่ไฟแรงที่แบบว่าอยากทำงานแฟชั่น แต่ว่าไปสมัครที่ไหนก็ไม่มีใครรับเลยอะไรเงี้ยจะพลัดจะผลูก็เลยได้มาทำงานกับเจ้านายที่ไม่รู้เรื่องแฟชั่นอะไรเลย
ใช่ครับ
แล้วก็มีแบบเพื่อนร่วมงานที่แปลกๆคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ชีวิตก็จะปวดหัวนิดนึงพออยู่บริษัทนี้
ครับ ส่วนผมก็เป็นเอ่อพนักงานคนหนึ่งครับที่อยู่ในบริษัทของพี่เต๋าแล้วก็ได้เกิดตกหลุมรัก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
โอเคยังไม่ได้ใช่ไหมพี่ผมไม่รู้ผมพูดอะไรได้หรือไม่ได้
อ่าเดี๋ยว
ตกหลุมรักเอ่อตัวละคร
ครับ
หนึ่งครับในเรื่องแล้วก็แล้วก็ได้เกิดสงครามไม่มีสงครามด้วย
ตอนนี้ตอนนี้เรื่องย่อมาครับ
เราเล่นเรื่องเดียวกันใช่ไหมวะ
เราเล่นเราเล่นเรื่องเดียวกัน
นะ
เอออ่ะ
เอาเป็นว่าจริงๆอ่ะเรื่องนี้คือเป็นโปรเจกต์ที่ที่แบบน่าสนใจมาก เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นซีรีส์แนวตั้งครั้งแรกของ TikTok นะครับ แล้วก็อย่างที่พี่เต๋อบอกไปคือสามคนเราเนี่ยเล่น TikTok อยู่แล้ว แล้วก็ชอบชอบแอปพลิเคชันนี้มาก เราก็เลยตอบตกลงไวมาก
ใช่
เพราะมันน่าสนใจมาก ยังไงก็อยากให้ทุกคนแบบว่าติดตามด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นก้าวแรก ยังไงก็อยากให้ทุกคนแบบ support ด้วยนะครับ
เราคาดหวังไหมครับเพราะปกติเราเป็น creator อยู่แล้วใน TikTok อะไรอย่างเงี้ย
คาดหวังครับ
อยู่แล้ว
คาดหวังครับคาดหวังคาดหวังว่าจะ
ก็คาดหวังว่าคนจะชอบด้วยคาดหวังว่ามันคือเราจากที่เราแบบได้ยินเนื้อเรื่องคร่าวๆเราก็รู้สึกว่าสนุกอะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบก็คาดหวังว่าคนดูจะชอบแล้วก็เพลิดเพลินกับการได้ดู
ถ่ย ใช่ครับ
จริง ๆ ก็แอบแบบตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะตอนนี้เรายังไม่ได้ถ่าย ก็กำลังแบบลุ้นๆอยู่เหมือนกันว่าแล้วตอนถ่ายพอมันเป็นซีรีส์แนวตั้งนี่มันจะต้องถ่ายยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นอยู่
ใช่ครับก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ทาง TikTok กับทาง Star Hunter นะครับจับมือกันนะครับผมทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาก็อยากจะให้ติดตามนะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนมีทั้งหมด สาม เรื่องด้วยกันครับ ส่วนเรื่องของเราเรื่องที่ สอง นะครับผม
โอเค
ครับ
ขอบคุณครับ ยังไงครับสำหรับเรื่องของเราเรื่องนี้
ตื่นเต้นค่ะ โยก็ไม่ค่อยได้รับแบบว่าเป็นบทหนักเท่าไหร่ ก็จะกลับไปทำการบ้านแล้วก็เล่นให้เป็นธรรมชาติที่สุดค่ะ
เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นนางเอกใช่ไหมคะ
ค่ะอยากเป็นนางเอกค่ะ
ค่ะ เออ ก็จับมาจิ้นกับเฟอร์กี้
ค่ะ
ค่ะร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ยังไงคะก็รู้สึกสบายใจนะคะ เพราะว่าพี่เฟอร์กี้เนี่ยเขาก็เป็นคนที่สบายๆแล้วเราก็ติดตามเขาใน TikTok อยู่แล้วเขาก็จะเต้นบ้างอะไรบ้างเออก็รู้สึกไม่เครียดค่ะเพราะว่าพี่เขาเป็นคนไม่ไม่ดุมากเนาะ
ครับผม อา ไม่ดุมากใช่ครับ
ไม่ดุค่ะ
ก็
อ่าเฟอร์กี้ยังยังไงครับกับเรื่องงานของโยชิ
ดีใจครับผม ดีใจได้ร่วมงานกับน้องอีกทีหนึ่งครับผม ก็น้องเป็นคนน่ารักครับผม น้องสบาย ๆ ชิล ๆ คือผมรู้สึกว่าเวลาทำงานกับน้องแล้วไม่มีกำแพงครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราร่วมงานกันเลย ก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานกันอีกทีหนึ่ง ก็หวังว่าเราจะสนุกสนาน
ค่ะ
แล้วก็ enjoy กับการทำงานในครั้งนี้นะครับ
เรื่องของเรามันเป็นประมาณไหนอะไรยังไงครับ
เรื่องของเราเป็นประมาณไหน คือมันเป็นประมาณความรักของ
ในเรื่องนะ
เรียกว่าต่างไลฟ์สไตล์ ต่างชาติ
ใช่
ต่างภาษา
คือเรื่องนี้โยได้โชว์ skill ในการพูดอีสานค่ะจริงๆเราเป็นคนอีสานเป็นคนร้อยเอ็ดแล้วก็หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าโยพูดอีสานได้
ใช่
อืม
เนาะวันเราเรื่องนี้ก็จะแบบพูดให้ป๋อเลย
พ่นไฟเลยครับผม
ใช่ค่ะแล้วพี่เขาก็จะเป็นออกแนวเป็นต่างชาติแต่แบบพูดภาษากลาง
ภาษากลาง
อืม
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือแบบเริ่มเริ่มถ่ายหรือว่าเริ่มอะไรเวิร์กช็อปอะไรกันอย่างนี้ยัง
ยังไม่ได้เริ่มถ่ายครับผม
อืม
ใช่ครับ
เป็นยังไงสำหรับแบบความคาดหวังเป็นแนวตั้งด้วยซีรีส์แบบแนว
ก็น่าจะเป็นเรื่องที่สาม
TikTok ครั้งแรกยังไง
ครับ ผมรู้สึกว่าผมตื่นเต้นนะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นแนวตั้งอะเนาะ มันก็
แล้วเราเล่น TikTok อยู่ด้วย
ใช่ แล้วก็เล่น TikTok อยู่ด้วย เราค่อนข้างจะอินกับแอปนี้พอสมควร อะไรเงี้ยครับผม แล้วก็ยิ่งมันซูมอะ ผมว่ามันยิ่งจะเห็นหน้าชัดนะ เพราะฉะนั้นผมว่ามันน่าจะต้องทำการบ้านที่แบบเยอะ แล้วก็หนักขึ้นมากๆใช่
ต้องทำหน้าด้วยเพราะว่าซูมซูมชัด
ใช่ครับผม
เออ
<chuckles> ทำหน้า ครับผม
ค่ะ
ใช่
อ่ะฝากหน่อยครับสำหรับซีรีส์เรื่องของเรา
ครับผม ก็ฝากด้วยนะครับผม
อืม
สำหรับเรื่องนี้นะครับของผมกับเฟอร์กี้ เฟอร์ ผมกับเฟอร์กี้ว่ะ ผมกับน้องโยครับผม
โยชิค่ะ
ก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับ ชื่อ เรื่องภาษาอังกฤษ
Marry Me in thirty Days
อา ครับผม
ค่ะ
สามสิบวันฉันจะมีเธอ
สามสิบวันฉันจะมี
ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับทาง
ใช่ค่ะ
TikTok นะครับ